เหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยก็ไปว่ากันแล้วกันครับว่าเป็นยังไงโอ้โหเสียหายวินาศสันตโลคนตายหลักร้อยไปแล้วมีโอกาส200นี่เกินแน่นอนเลยนะครับฟังไทยภาษาว่ามันจะไปถึงกี่ร้อยเท่านั้นเองแล้วใครล่ะครับที่จะรับผิดชอบยังงงอยู่เราก็จะเจอภาพเดิม นายกรัฐมนตรีผัดข้าวเราก็จะเจอภาพนี้นะครับนายกรัฐมนตรีแจกของนายกรัฐมนตรีก็แหมบอกจะไม่มากรุงเทพเลยจะอยู่ที่นั่นบอกเสร็จแป๊บเดียวก็มากรุงเทพบอกมีเรื่องโดดเอากลับไปใหม่เอาคณะรัฐมนตรีไปด้วยแจกของ แจกของนี่มันต้องบินลงไปแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ถึงแม้จะใช้เครื่องบินกองทัพอากาศก็ค่าน้ำมันค่าอะไรก็คือภาษีประชาชนนะครับแล้วลงไปแค่ไปแจกไปแจกไปแจกเนี่ย มันคุ้มค่าหรือเปล่า และไปถึง ขบวนการต้อนรับนายกก็เยอะแยะขบวนการติดตามก็เยอะแยะเอาไอ้ขบวนการที่ต้อนรับกับขบวนการที่ติดตามเนี่ย ไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่เขายังติดน้ำอยู่ไม่ดีกว่าเหรอครับ พ่อแม่พี่น้องครับตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาเลยครับสั่งการอยู่ส่วนกลางเนี่ยแล้วก็เอาคนลงไปช่วยให้มันได้ไม่ใช่ตอนเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครสับสนโอลหม่านไปหมดไม่รู้คณะกรรมการอะไร4คณะ5คณะรวมทั้งคณะกรรมการที่ออกพรกฉุกเฉินด้วยมั่วซั่วไปหมดเลยไม่รู้ใครจะสั่งการยังไงอะไรยังไง ครับมันก็ล่อกันเละตุ้มเป๊ะนะครับ1รองนายกธรรมนัส2ไอ้ ปริศนานันทกุลน่ะ2แล้ว3ผบ.สุดแล้ว4พรกฉุกเฉินนี่กับผบ.สุดอีกโอ้โหก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยใครสั่งใครอะไร อย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆ ความเดือดร้อนเนี่ย รัฐบาลจะช่วยได้ไง ไปช่วย 9,000 นะ เอาคูณ2เลย 18,000 เหรอมันไม่ได้แล้วนะครับมันเสียหายขนาดนี้น้ำท่วมถึงหลังคาเนี่ยโอ้โหนี่ยังไม่พูดถึงด้านจิตใจนะครับจะทำอะไรแล้วจะมีข่าวมาอะไรยังไงจะยกภาษีนั่นนี่นั่นมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมทำไมท่านไม่แบ่งไปเลยล่ะครับแบ่งเลยขีดตาตารางเลยโซนนี้ตรงนี้บ้านกี่หลังมอบให้เลย กรมการทหารช่างทหารบกไปอันนี้กรมช่างทหารเรือไปทหารอากาศไปไอ้นี่ มหาไทยเอามีอะไรก็มันไม่มีมหาไทยมีเยอะแยะเลย ไม่รู้จะกี่หน่วยไปเอานี่การทางสับเลยแบ่งยังไงไปเอาแยกกันออกไปเลยแยกกันไปทำเลยมันไม่เร็วกว่ามันไม่ดีกว่าเลยครับบ้านน็อกดาวน์ก็ยกไปตั้งกันแล้วให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเขาจะได้มีชีวิตอยู่ได้นะครับ ป่านนี้บางที่น้ำลดเกือบหมดแล้วแต่ไฟก็ยังมีไปบ้างไม่ไปบ้าง ไอ้ที่ติดอยู่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ที่หายไปก็ไม่รู้เท่าไหร่โรคระบาดก็เลยจะตามมาทำความสะอาดก็ยังไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรเครื่องมืออยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวก็ไปตีกันอีกว่ากันให้เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับเอาละครับบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นนี่น่า มันอาเพศหรือเปล่าครับเริ่มตั้งแต่แผ่นดินไหว ตึกถล่มตึกสตงถล่มมาตั้งหลายเดือนแล้วยังไม่รู้ว่ามันถล่มเพราะว่าเนื่องจากว่าการก่อสร้างมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าใครทำแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงเอากับมันดีครับมันก็ไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งมาถึงอย่างนี้ก็ยังไม่รู้เลยอะครับเอากับมันดีครับหาจับต้นชนปลายไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว น้ำท่วมคราวนี้ ต้องมีคนรับ